ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เขียวนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ทำงานอยู่ไหนครับพี่
ครับ เอ่อทำงานอยู่โรงงานลูกลูกชิ้นนะครับโรงงานลูกชิ้น
โอ้ถึงว่าผมไปหาพี่ไม่เจอสักที
ครับครับ
อืม
ก็ขับรถนะครับ
ฮะ
ก็ขับรถผ่านตรงลูกชิ้นนะครับ
ขับรถที่ผ่านมาเป็นไงพี่เข้าไหม
เข้าครับแปดสองเนี่ยออกสองแปด
อืม
เข้า
ไปเอามาจากไหนพี่เลขลับเหรอพี่
เขาเลขลับนั่นแหละครับเลขลับสองแปดตัวเดียวเลย
เลขลับเขาส่งมาให้
ครับ เลขลับเขาส่งมาให้แปดสองสองแปดตัวเดียว
อืม ครับ แล้วงวด งวดนี้มีฝันไหมพี่มีมีฝันไหมครับหรือว่ามีเลขลับมาไหมงวดนี้
อ๋อเลขมีฝันมีมีมีแต่ว่าผมผมไปดึงลอตเตอรี่ไว้อะเลขลับประมาณนั่นแหละ ไอ้อะไรนะไอ้เก้าสองสองเก้าไปดึงไว้วางกับหนึ่งแปด ทีนี้ฝันฝันเห็น เจ้าฟ้าเจ้าฟ้าทีมังกร
อืม
แต่เจ้านั่นแหละฝันเห็น
อืมฝันดีซะเนาะเห็นเห็นกษัตริย์เนาะเห็นเจ้าเห็นนะ
คนมาเห็นแกใช่ไอ้ฝันเห็นเหมือนว่าฟ้าทีมังกรคนมาเยอะๆเลยนะรถนำขบวนมาเต็มเลย
ครับ
ที่ไปดึงลอตเตอรี่ไว้วันเนี่ยสองเก้าเก้าสองกับ อะไรนะแปดหนึ่งแปด อ่าชุดห้าใบ
เอาไอ้พี่ไอ้สองเก้าสองเก้าเก้าสองกับหนึ่งแปดนี่เป็นเลขฝันหรือว่าเลขลับครับ
เอาไอ้เก้าสองนี่เป็นเลขล่างครับเก้าสองมันมาเก้าสองตัวเดียวงวดเนี้ย ผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็เลยมาฝันเห็นเจ้า
เขาส่งมาให้เหรอพี่
ครับเขาส่งมาครับ
อืมผมก็ว่าผมติดต่อพี่ไม่ได้สักทีวันนี้ผมก็เลยลองดูก็เลยติด
อ๋อครับโอ้ยไม่โทรมาจะติดได้ไงครับ ไม่โทรมาสักที
ไม่ผมไปหาที่บ้านนะครับผม
อ๋อไปหาที่บ้านไม่เจอหรอกผมพาแฟนมาทำงานนอนที่โรงงานเลยไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้นอนนอนอยู่ที่หนองหานนี่แหละครับพี่
ครับนอนอยู่โรงงานในทางไปหนองเม็กเนี่ย
โอ้ โอ้เวลาเวลาจะไปหานี่ไปหาได้ไหม
ได้ได้พรุ่งนี้วันหยุดด้วยพรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้วันหยุดด้วย
ครับ
อืม แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตโทรสัมภาษณ์นะพี่เนาะ
ครับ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 
โทรสัมภาษณ์ตอนนี้กำลังขับรถอยู่เหรอพี่สะดวกไหมเอ่ย
ครับ เอาก็สะดวกครับสะดวกขับรถอยู่ก็เลิกงานแล้วครับ
สะดวกเนาะ โอ้เลิกงานแล้ว
ครับ
เมื่อเมื่องวดเมื่องวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่สองแปดแปดสองเหรอครับ
เข้ามาหลายงวดแล้วเข้ามาหลายงวดแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งนู่นน่ะ ปีหนึ่งสองหนึ่งมาตั้งแต่
อืม
เข้าทุกงวดอ่ะเลขสองตัวเข้าทุกงวดตัวเดียวก็ให้มันตัวเดียวนั่นแหละเลขรับมา
เลขลับ
ครับ งวดงวดงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่ไอ้ฝันว่าได้ปลาติดไอ้ไงนะไอ้ ติดในย่ามแล้วได้ตัวหนึ่งตัวเท่าขานี่แหละที่ให้แฟนไปซื้อแปดสองสองแปดไง
ครับ
เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ก็ถูกในก็แทงครึ่งเดียว
อืม ก็ก็คือว่าตั้งแต่สี่หนึ่งมานี่คือยังไม่หลุดเลยนะพี่เนาะ
ยังยังมาตั้งแต่สองหนึ่งสี่หกก็มาเรื่อยๆเลย
โอ้ ถึงว่าผมไปหาพี่ผมไม่เจอสักทีมีแต่ยายอยู่
อ่า
อ๋อทีนี้รู้แล้วทีนี้ผมผมก็ไปขอเบอร์จากยายมาแล้วครับผม
อ๋อครับเอ้าเบอร์เก่าแล้วมาหายไปไหน
หาไม่เจอ <laughs>
เอาสงสัยนึกว่านึกนึกนึกว่าไปหายสาบสูญใช่ไหม
ใช่นึกว่าหายไปไหนครับผมก็เลย
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ <laughs> ไปไหน
เออก็เลยไปขอเบอร์จากยายมาครับก็เลยโทรหาพี่วันนี้นะนะครับ
ครับครับ
ก็คือ
เขาให้มาเก้าสองตัวเดียวนะ
เลขลับเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วผมก็มาฝันอีกเมื่อคืนไงก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วอย่างละสองใบ แล้วก็มีหนึ่งแปดด้วยห้าใบสามสิบล้าน นั่นแหละก็เลยฝันก็เลยฝัน
อืม
ฝันเห็นเจ้าอยู่
ครับ
ก็ก็จะฝันดีแหละนะฝันเจ้า
โอ้ยฝันเห็นเจ้าก็ฝันดีนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไปดึงเก้าเก้าสองสองเก้ามาก็วันเกิดวันเกิดอะไรเจ้าฟ้าที่ก่อนก็เกิดวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
โอ้
อายุก็ประมาณสิบแปดย่างสิบเก้าพรรษานะ
ครับ
เดี๋ยวย่างเก้าแล้วก็น่าจะน่าจะน่าจะถูกอยู่แล้ววันนี้
<laughs> โอ้
ใช่ฝันดีไงก็ฝันเมื่อฝันเป็นฝันเป็นเจ้าเลยครับ น่าจะดี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังไปนอนในโรงอยู่ไหมพี่
ยังยังยังไม่มีเวลาไปเลยต้องไปขับรถส่งลูกชิ้นอยู่แต่ละวัน
โอ้
ครับ
ครับตัวเลขตัวเลขก็มีสองเก้าเก้าสองกับหนึ่งแปดนี่ใช่ไหมพี่หนึ่งเก้า
ครับครับครับ
ก็คือฝันดี
ก็ก็ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ววันอย่างละสองใบเก้าสองสองเก้า
ครับ
งวดที่แล้วนี่ไปดึงไม่ทันได้ได้แปดสองลอตเตอรี่
ครับ
มันหมดก่อน
เขาเขาส่งมาจากกรุงเทพเหรอพี่ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ก็ส่งมาเนี่ย เลขลับพวกนี้มาคู่เดียว
อืม รอบนี้ส่งมาคือเก้าสองตัวเดียวเลยเหรอพี่
ครับไม่รู้ล่างดูบนก็ไม่รู้นะ แรกๆมันมาล่างล่างล่างแล้วก็มาบนสี่หนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็มา จากนี้เมื่อกี้นี้อ่าลงล่าง
ครับ ตั้ง
สองแปด
ตั้งแต่สี่หนึ่งมานี่คือยังไม่หลุดใช่ไหมพี่
ใช่เพราะไงมันมาตั้งแต่สองสองหนึ่งแล้ว
สองหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้กี่กี่กี่งวดแล้วพี่เนี่ย
สองหนึ่ง ก็หลายงวดแล้วมันออกมันออกวันเกิดผมไงมีคนฝันเห็นเห็นผมไงไอ้ที่เป็นกระเทยอ่ะไอ้ผมว่าอายุเท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่ไงตอนนั้นอ่ะหลายงวดแล้วนะแล้วก็มาออกอายุผมยังไงสี่หกไง
ครับ
สี่หกแล้วก็มาสี่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเมื่อกี้นี่แปดสอง
อืม
วันวันที่ออกรถคันที่ผมขับเนี่ยขับขับเนี่ย
ครับ
กระบะออกที่ยี่สิบแปดอ่า ตรงวันที่ยี่สิบเก้าน่าจะมันน่าจะตรงกันนะมันไม่ออกไกลหรอกหวยอ่ะมันออกอยู่ตรงนี้แหละไล่กับผมไล่มาตามหมดเลย
โอ
อ่า
้
ไล่มาหมดเลย
แล้วทีนี้ฝันเห็นเจ้าอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่เจ้านี้ก็ไม่ใช่ใครนะอ่าเจ้าฟ้าทีปังกร
อืม ครับผม
แล้วก็ท่านก็เกิดที่ยี่สิบเก้า
โอ้ ตรง ตรงเป๊ะเลยนะพี่เนาะ
แล้วไอ้ไอ้ที่หน้าลอตเตอรี่เขาก็ให้ใบมาไอ้เสาอะไรนะเสาเสาโหวตเนี่ยก็สร้างวันที่ยี่สิบเก้าอีกแล้วเห็นไหมหน้าลอตเตอรี่นะเสาโหวตเนี่ยสร้างที่ยี่สิบเก้านะกันยานะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยพี่ ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ ตรงกันเป๊ะเลย ไม่ผมผมผมอ่าศึกษาดูแล้วมันน่าจะเอาตัวนี้มาออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
มันตรงกัน เสาเสาโหวตอยู่หน้าลอตเตอรี่อ่ะเห็นไหมจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับครับ
เห็นไหมวันสัญจร
ก็คือ ก็คือถ้าเน้น ถ้าเน้นวงกลมก็คือสองเก้าเก้าสองนี่นะพี่เนาะ
ครับครับตอนเราก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งไป ครับ ตัวรองนะครับ
ครับ ครับเพราะว่าผมซื้อแล้วผมฝันเห็นเจ้าไง
ก็ อ่า
ฝันเห็น เจ้าฟ้าทีปังกรท่านก็เกิดวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
ครับนั่นแหละอายุประมาณย่างสิบแปดย่างสิบเก้านะสิบแปดย่างสิบเก้าตกกันหมดเลย
โอ้
ครับ
ครับ ก็ฝันดีเนาะ ก็เลยเหมาลอตเตอรี่เลยนะพี่เนาะ
ครับก็มีชุดห้าใบสิบแปดอย่าย่างสิบเก้าอ่าเจ้าฟ้าทีปังกร นั่นแหละเปิดถูกสามสิบล้านไงออกออกบนแล้วบนข้างล่างไง
<laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ เป็นแนวทางนะครับ
ครับเป็นแนวทางครับอันนี้อันนี้คือคือความฝันมันก็ไปตรงกัน
ครับ ครับ
กับที่เขาใบไว้หน้าลอตเตอรี่อ่ะเห็นไหม
อืม ครับครับ เอาไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เขียวนะครับสำหรับแนวทางเนาะ
นั่นแหละมันสัญจร ครับผมครับครับครับ
เพิ่งได้เบอร์โทรพี่มาพอดีเลย นะครับ
ครับ
อ่า ขอบคุณพี่เขียวครับ
ก็ลองดูนะมันมันมันครับมันออกมาหลายงวดแล้วนะ
ครับ
ตามดูนะออกแต่แต่สองตัวนะ
ครับ
ครับไม่ไม่ไม่บนก็ล่างแต่มันไม่ออกตรงหรอกมันส่วนมากจะออกตรงครับไม่มีสีหนึ่งอะที่ออกไอ้ ออกออกออกตรงนะ
อื
นั่นแหละกับสี่หกกับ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 สี่หก
ม ครับผม ครับผม อ่าขอบคุณครับ
ก็เห็นตัวเดียวเก้าสอง ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพี่เขียวนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า พี่เขียวบอกว่ามีเขาส่งเลขมาให้เนาะ ส่งเลขลับมาให้ก็คือ เก้าสอง นะครับ มันตรงกับ ที่พี่เขียวฝันเห็น เจ้าด้วยนะครับผม ครับ ยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หายไปนานนะครับสำหรับพี่เขียวคนนอนในโลงนะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็ตามจนเจอนะครับ ไปขอเบอร์จากคุณแม่พี่เขียวมานะครับ ก็เลยได้เบอร์มานะครับ ก็เลยโทรหาพี่เขียวนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ